เย่มาแล้ว คือเล่าตรงไหนคือตอนนั้นหนูเล่าอะไรไปหนูลืมไปหมดแล้ว อ๋อเสียงหายไม่ค่อยโทรมาหรอกใช่ใช่ใช่ มาส่งข้าวฮะ ไปเอาแบบไปเอาอาหาร ไปเอาอาหารทุกคน เดี๋ยวประมาณ ก่อนเที่ยงหนูก็ไปแหละ เราเจอแอล fan fest นะจะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอแอลเลยได้เลยอุ้ยหนูจะบอกคน fan fest พรุ่งนี้หนูก็ไปนะ หนูไปวันที่2-3ทั้ง2วันเลย มีคนมาให้อาหารแหละโอ้ทุกคน หนูไปวันที่2-3นะทุกคน วันที่2น่าจะไปเดินเล่น เฮ้ย2ค่ะใช่ใช่ใช่ อยากไปอ่ะก็เลย ลงไว้ว่าไป2-3ครับ อ้าวเราไปวันเดียวกันเลยอ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันนี่นาคุณไปหาใครอ่ะ รอดู teaser เย็นนี้เลยใช่ทุกคนบอกเลยว่า คือแบบฉากหนูท้าทายมากเพราะว่า อุ๊ย หนูเพิ่งเห็นว่าไม่ได้ถ่ายถ้างั้นเอาหลบไปข้างหลังกัน คือแบบ ซีนที่หนูออกคือแบบหนูกลัวตอนถ่ายมากเลยทุกคน หนูกลัวตอนถ่ายมากเพราะว่าหนูไปดูหนังมาฮะแล้วแบบ ไปดูการ์ตูนเรื่องนึงมาแล้วมันก็มีฉากที่แบบ ตัวละครขิด ตรงฉากที่หนูไปถ่ายอะ แต่ว่าไม่ใช่หนัง เป็นการ์ตูน หนูก็เลยกลัว การที่จะไปทำอะไรตรงนั้นมากโอเค บอกแค่นี้แหละทุกคนก็ไม่รู้หรอก เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมาดูพรุ่งนี้นะคะแล้วทุกคนก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้นี่เอง วิ่งเหนื่อยไหมมีวิ่งหรือเปล่า จะมีวิ่งหรอ โอ้ย พี่ไปแค่วันที่3เจอกันครับตะเล็กได้เลย ว้าว การ์ตูนซีรีส์เหรอไม่เป็นอนิเมะเรื่องหนึ่ง เป็นอนิเมะที่ ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยว spoil เลยเหรอใช่อันมีเรื่องราวตายเยอะมากแต่ว่าไม่ใช่คนนั้นนะ หนูอาจจะแบบไปตีลังกาเหมือนตัวตบก็ได้ อาจจะแบบไปอวกาศก็ได้ใครจะรู้ คน เฮ้ยหนูคือหนูอะลังเลอยู่เลยว่าแบบไม่มีชุดใส่ไปแฟนเฟสเลย แล้วหนูอะก็แบบ เดินไป จะไปเอาข้าวใช่ไหมแล้วก็ไปส่องกระจกเพราะในลิฟต์มีกระจกแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมหนูไม่ใส่ชุดนี้ไปแฟนเฟสอะมันก็ดีมันก็ดูดีอยู่นะทุกคนเดี๋ยวหนูยืนให้ดู ใช่ไหม หนูสามารถใส่ซ้ำได้ปะ โอ้ซักทันไหมก่อน คือแบบไม่มีชุดใส่แล้วอะทุกคน มีแค่เสื้อตัวนี้ที่ยังไม่เคยใส่ไปออกงานอะ ทุกคน หนูซักแล้วใส่ทันไหม ขี้เกียจซักผ้าโอ้ แต่ว่า เข้าอ่ะ คอยไปเลยโอ้ ไม่น่าไหวนะน่าจะยมก่อน หนูไม่อยากคออะไรนานๆเพราะว่าแบบมันยมอ่ะทุกคน อยากเห็นน้องแอลเล่นซีรีส์ ติดต่อใครสักคนให้หน่อยค่ะบอกว่าจ้างหนูได้แต่ว่า หนูไม่น่าเหมาะกับสายซีรีส์นะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ใช่สายซีรีส์เลยทุกคนถ้าเอาหนูแบบไปพากย์เสียงหรือว่า เอาหนูไปพากย์เสียงหรือว่า อยากเป็นแบบนางแบบร้านเสื้อผ้า ถ้าซักเดี๋ยวนี้แต่น่าจะทันโอ้ทุกคน เศร้าเลย โอ้เสื้อนี้ทรงผมนี้คือกำลังโอมากเลยอะทุกคน ทำไมหนูถึงใส่มาเรียนทำไมหนูไม่ใส่ไปออกงาน จะไปเป็นทางนักพากย์เหมือนกันใช่หนูอยากเป็นมาตั้งนานแหละอยากเป็นมาตั้งแต่ม.ต้นเลยนะทุกคน เพราะว่าหลังจากที่ความฝันหนูแบบ คิดว่าแบบ เราคงจะเป็นนักสืบเหมือนโคนันไม่ได้แล้วแหละเราก็เลยแบบอยากพากย์เรื่องโคนัน สักครั้งในชีวิตนะฮะ เพราะว่าแบบ โคนันก็จะแบบรับแบบพวกคนดังมาพากย์ใช่ไหมนั่นแหละ หนูเป็นคนดังเลยเหลือแค่ได้พากย์นี่แหละ ก็ไม่ดัง แต่ว่าเขาแบบจะเอาแบบพวก เน็ตไอดอลแบบดารามาพากย์ใช่ไหมแต่โอ้ก็ไม่กล้าพากย์อยู่ดีอะคือกลัวทำไม่ดีอะทุกคนเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนเรื่องโปรด หนูว่าความฝันของหนูก็คืออยากมีส่วนร่วมกับการ์ตูนเรื่องโปรดครับ ใช่ นั่นแหละทุกคน แต่ว่าหนูก็ไม่คิดว่าอาจจะเรียนพากย์จริงจังนะฮะ ขอแบบโชค ถ้าโชคหล่นทับก็ไป ถ้าโชคไม่หล่นก็ตัดใจเพราะว่านั่นแหละ มันก็เป็นความฝันของเราอะ นั่นแหละทุกคน ขอดูน้ำแบบ ภาคเป็นรันได้โอ้ อย่า ขอให้รันเป็นเสียงเดิมขอร้องขอให้ตัวหลักเป็นเสียงเดิม หนูขอร้อง จากจิตวิญญาณแฟนคลับ ขอร้อง ขอให้เป็นเสียงเดิมเดิม ถ้าได้ภาคอยากเป็นตัวละครอยากเป็นตัวประกอบครับ ไม่อยากเป็นตัวละครหลัก เพราะว่าตัวละครหลักก็ควรจะเป็นเสียงของตัวละครหลัก แต่ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูทำได้ไม่ถึงหนูก็ไม่ทำอยู่ดีเพราะว่าแบบ เข้าใจไหมว่าคือหนูชอบมากๆอะ ชอบมากๆมันจะมีแบบตัวละครพิเศษหรือว่าแบบตัวประกอบแบบ คนขายของอะไรเงี้ย หรือว่าผู้เคราะห์ร้าย อะไรแบบเนี้ยที่ออกมานิดเดียวอยากแค่นั้นอะ คือทุกคนอย่าขอร้องห้ามพูดว่าพากย์ตัวละครหลักเด็ดขาดไม่เอาหนูอยากฟังเสียงเดิม หนูอยากฟังเสียงเดิม ทุกคนแบบเข้าใจไหมว่าถ้าอยู่ๆแบบ ทุกคนแบบดูโดเรมอนมาแบบ10 ปีอะโดเรมอนเป็นเสียง สวัสดีครับโดราเอมอน แล้วอยู่ๆอะ เปลี่ยนเป็นหนูแล้วก็พากย์ สวัสดีครับโดราเอมอนคือมันไม่ใช่เข้าใจไหมทุกคน สวัสดีครับ นั่นแหละ แล้วยิ่งหนูเป็นแบบแฟนนะแฟนการ์ตูนมากก็เลยแบบเอ้ยไม่อยาก ทำแบบนั้น แอลอยากได้ซานต้าหรือเรนเดียร์ อยากได้ของขวัญจากซานต้า แต่ว่าหนูชอบเรนเดียร์ ซานต้าหรือเรนเดียร์ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลยทุกคน เรนเดียร์ละกัน รักสัตว์เป็นคนรักสัตว์ ไม่ชอบ อาจจะดีก็ได้แค่แรกๆคนยังไม่ชินไม่เอาเลยค่ะทุกคนอย่าไม่เอา ไม่เอาขอร้องหยุด ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้ทุกคน ไม่ทุกคน ขอร้อง ห้ามแบบนั้นเด็ดขาด นั่นแหละทุกคนก็มาเปิดเซตความฝัน อุ้ยเปิดเซตความฝันก็น่าสนุกนะ นักสืบนี่คือตัดใจไปแล้ว เหลือแค่อยากเป็นโมเดลร้าน แบบเสื้อผ้าใช่อยากเป็นแบบนางแบบร้านเสื้อผ้าครับตอนนี้ แล้วก็อยากเป็นนักพากย์ อยากเป็น ที่เหลือก็อยากทำร้านอาหาร ตอนว่างๆตอนที่มีเงินลงทุนใช่ อุ้ยเราก็อยากทำร้านเสื้อผ้า นั่นแหละทุกคนแค่นี้ แอลร้องเพลงหน่อย หนูไม่ค่อยมั่นใจตัวเองตอนร้องเพลงเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยกล้าร้องเพลงเดี่ยวนะคะ เรนเดียร์อาหารฉุกเฉิน เฮ้ย นั่นมันไพมอนนี่ ไพมอนนี่คริสต์มาสไปไหนครับคริสต์มาสไปนอนครับ คริสต์มาส ใช่ไหมทุกคนคริสต์มาส หนูไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าปกติโรงเรียนหนูอาจจะเป็นโรงเรียนคริสต์ใช่ไหม เขาว่าหยุดวันคริสต์มาสกันหนูก็เอ้ยนอนทั้งวันวันคริสต์มาสหนูไม่ได้ไปไหนเลยก็จะมีแค่ปีเดียวที่หนูแบบออกไปถ่าย คอสเพลย์เนี่ยฮะเพราะว่าคอสเพลย์เป็นแมรี่ ก็เลยแบบเออ ชื่อตัวละครชื่อแมรี่อ่ะก็เลยเออแมรี่คริสต์มาสใส่ชุดจัดดีเลย คิดมาไม่มีงานหรอมีไหมนะ มีไหมนะ มีไหมนะ ไปลุ้นเอานะคะทุกคน คนชอบให้หนู spoil งานหนูบอกไม่ได้มีหรือไม่มีก็บอกไม่ได้ทุกคน กลายเป็น Merry Christmas Merry Christmas ใช่คือแบบช่วงนี้เวลาหนูอยู่คนเดียวหนูชอบพูดกับตัวเองอะ แบบ เวลาแบบ หิวข้าวก็จะชอบพูดขึ้นมาว่าหิวจังเลยอยากกินอะไรสักอย่าง หนูชอบทำเสียงแบบ ทำเสียงแบบ
หิวจังเลยชอบอยากกินอะไรสักอย่าง คิดตมัดคิดถึงน้องแอลครับ
ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณที่คิดถึงกันนะฮะ แอลเป็นเด็กนักเรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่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 
คริสต์มาสได้ของเปาไหม พี่ให้เวลาถ้าให้ก็ได้นะ นึกว่าเสียงอันเนี่ย โอ้
อาเนีย อาเนีย母いなくて寂しい母の存在恋しい
ไฮไฮเลิกงานแล้วเราไปทำต่อ อุ้ยสู้ๆนะครับ น้ำเสียงเป็นอาเนียได้ทำจริงทุกคน หนูไม่เคยดู Spy Family ภาคไทยเลย
ให้ยังไง
ทุกคนสามารถปามาได้นะครับ ปาคุกกี้มานะครับ แทนอั่งเปา ถ้าจะให้นะ
เดี๋ยววันตรุษจีนหนูมาไลฟ์เลย
จะแบบซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ เฮงเฮงเฮงด้วยด้วยด้วย หนูแบบไม่อยากเรียนจบเลย กลัวญาติไม่ให้อั่งเปาอ่ะ ทุกวันนี้เขาก็ไม่ให้แล้วหรือว่าให้จำไม่ได้ ไม่ได้เจอญาติเลย ก็เลยไม่ได้อั่งเปา
ไม่ได้อั่งเปา หนูแบบ เป็นลูกหลานคนจีน เลยได้อั่งเปามาทุกคน
แต่ว่าหน้าหนูก็ยังเหมือนเด็กอยู่นะ ข้อดีของคนหน้าเด็กขออั่งเปาได้ ญาติจำไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่
ขอแย่คู่
เฮ้ยขออะไรเนี่ยทุกคน
ขอ ได้เลยครับ
ใช่ ข้อดีของคนหน้าเด็กขออั่งเปาได้ โอ้ทุกคน แบตหนูจะหมดแล้วอะ มันขีดแดงแล้ว
โอไฮโอ
ทำไมเราจะต้องแจกให้เด็ก
หนูยังไม่ทำมาสักหน่อยยังเป็นเด็กอยู่เลย
อ๋ออังเปาปีก่อนได้จากซินดี้ทุกคน น้องมาแจกทุกคนเลย ขอบคุณมากเลยนะฮะ เหมือนแม่น้องฝากมาแจกก็ขอบคุณมากเลยนะฮะ แอมมีชื่อจีนด้วยเหรอ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพิ่งเข้ามาเองนะเธอจ๋าเอ้า เธอจ๋า แบตจะหมดแล้วเจ้า แบตจะหมดแล้วเจ้า
ปีหน้าแอลแจกซีดีไหมโอ้ยคิดอยู่คิดอยู่อยากแจกแต่ว่าหนูไม่มีตังค์ หนูอยากใส่ให้ทั้งหมดเลยแต่ว่าไม่มีตังค์ ติดที่ไม่มีตังค์อะทุกคน อุ้ยแต่ว่าหนูซื้อซองอั่งเปามาแล้วนะทุกคน เป็นซองอั่งเปาไมเมโลดี้คือแบบ หนูกำลังลังเลอยู่ว่าจะใส่ คือจะใส่ให้เด็กดีไหมเพราะว่าเสียดายซองอะซองแพงมากคือแบบซองน่ารักมาก อยากให้อั่งเปาสักคนแต่ว่าไม่มีตังค์เฮ้ยขอเก็บตังค์ก่อนนะถ้าเก็บตอนนี้น่าจะพออั่งเปาให้น้อง แบบจู่ๆกันไว้นะไม่ให้ทุกคนอะเพราะว่าไม่มีตังค์ ถ้าให้ทุกคนน่าจะได้คนละ10 บาทอะ โอ้แต่ว่า10 บาทก็ดีนะ ได้ทุกคน เที่ยงนี้ทานอะไรดีไก่ทอดนะ คุณดูนี่สิครับ น่าอร่อยเกินมันแบบ เป็นไก่ทอดที่แบบ คือหนูเพิ่งเคยกินไก่ทอดที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน
แบบป้าทอดอร่อยมากแต่ป้าปิดเร็วมาก
แบบ บ่ายก็ปิดแล้วอะ เดี๋ยวส่งอั่งเปาเปล่าให้นะครับโกรธ โกรธจริง ขอท่าแจกหน่อย ไม่มีผักเลยไม่ชอบกินผักฮะยังเป็นเด็กอยู่ ทุกคนหนูจะไปแล้วนะ ให้3 ท่าครับขอมาได้เลยขอ หนูจะเลือกเอาจากความชอบของหนู ว่าหนูอยากจะทำท่าอะไรนะฮะ
อุ้ยมาทรงนี้ก็ดูน่ารักดีอะทุกคน ท่าเสือคืออะไรเหรอครับ มาทานข้าวให้อร่อยนะได้เลยถ้าก็ตุยหิวข้าวไม่เอาอ่ะ ขอท่าน่ารักน่ารักที่ ท่าน่ารัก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  เด็กต้องกินผักเด็กไม่ต้องกินผักงง ถ้าหัวใจหน่อยครับ จิ้มแก้ม หนวดแงว ถ้ามวย
โอไม่เอาไม่เอา
ถ้าจิ้มแก้มโมจิคืออะไรเหรอครับ ถ้าจัดเน็กไท
อุ๊ย อยากหล่อเท่ตามที่ต้นไลน์บอกเลยทุกคน ขอเตรียมตัวก่อนนะทุกคน มันต้องแบบปล่อยผมอะ มัดผมแล้วมัน น่ารักเกิน อุ๊ยหรือว่าเราต้องแบบ <laughs> เหม่งเกินอะทุกคน ยากเกิน คนจัดเองก็ไม่ คือมันเป็นยางยืดอะทุกคน ถ้าจัดในไทย ตลกอะ
ถ้าแมวกวัก
แมวกวักน้องแอลให้โชคฮะ ถ้าวันนี้จะไม่ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ขอหล่อๆสักท่าเอ้ย มาเลยครับ baby หนูชอบเรียกเพื่อนว่า baby มาก หนูมี baby เวลาประมาณ11 คน คนหล่อให้ไปแล้ว
บ๊ายบายทุกคน ไปแล้ว